ปีไหนสิมีไฟแกง
เปิดคลิปออกมากะอยู่หน้าเฮือนหน้าซ่านปลาลุงเอ้ยเนาะหากะมาแต่ส่งลูก อยู่โรงเรียนพี่น้องเอ้ยหากะมาฮอดเนาะ เลยมาเปิดคลิปใช่หากะจอดรถไว้นี่ แม่ลูกอ่อนเพิ่นฝากชื่อแพมเพิร์ด ให้หลานน้อย เนาะ ไปทางใดเด้อ ม้อยสมีอยู่ นอนได้บ่ลูก อ้ายเนาะกะทักทายสบายดีเด้อป้าลุงเอ้ย สบายดีตอนสวยๆแน่เนาะ มาแต่ส่ง ไอ้ต้ากับน้องเชออยู่โรงเรียนก็เลย อันเบชื่อแพมเพิร์ดให้
โดยเพิ่นเพิ่นเบิดเลย
หลานน้อยเพิ่นฝากชื่อแพมเพิร์ด
คือห่อใหญ่เลยปะเพราะว่า
บ่เด้อละ นานเบิดติ
เอาใส่กันกลางคืนนะใส่แต่มื้อละอันสองอัน
นอนนะบ่อันนี้ฮะ
จังหือ
นอนนะบ่ไปนอนแล้วเข้ามาแต่เช้าเลยนะ
งอแงได้บ่ค่อยอัน
มาเด้อ เป็นหยังนะ
บ่อยู่นี่
ชื่อเป็นหยังเจ๊เอ๊ะ เจ้าบ่สำบายเจ้าบ่
ยาเละที่ บ่นะที่คือบ่ได้ฮ้อนนะ
คืออันนั้นใช่จ้ะ
ปกติอยู่
คุณอะสบายดีป้าลุงลูก
สบายด
สบายดีป้าลุ
ี
ง หน้าน้อยเป็นหยัง
ใช่
บ่
เป็นหยังลูก
หืม
เป็นหยัง
ฮะ เหงาแท้นี่หาอู้ว่าผูกไว้เถอะไป
จักเป็นเออบ่ได้นอนตั้งแต่เช้าเพิ่นไห้พี่น้องเนาะเมื่อคืนนี่ก็ไห้
เนาะบ่ได้นี่เนาะ มาหาอู้มัน ให้เป็นหยังลูก
ไห้ก็บ่ได้ไห้ยาวดอกไห้นอนจนหลับจนตื่นนั่นนะ
อืม
ไห้จนเชิดแจ้งเลยบัด
ให้หยังเด้อันนี้
แม่ก็บ่ได้นอนนำเลย
มีชื่อน้ำมาฝากลุงจอยเห็นเราว่านั่นเราเห็ดนั่นถ่าเช้าเราเห็ดแล้วเราบ่ได้เดียว
อืมไปเบิ่งแม่จักบ่ได้ไปเบิ่งอยู่
กินได้ไหมเอาน้ำมาเห็นเด้อ
ขอมุกมาไม้ถ่าป้าน่ะไปไปเบิ่ง
ตอง มุงหน่อไม้บ่
อยู่หมอว่าน้ำบกบ่แล้วจัก
ยังไม่ได้กินอันนั้น
ข้างไว้โดดย่างมาเลยน่ะ
แม่เชื่อเพิ่นแบกิน ถ้าอันนั้นกินเพอเงินทางอ่ะก็เลยซื้อน้ำพี่น้องนี่น่ะเนาะให้นั่งอันพอยเตอร์เพิ่นก่อนเราบ่ได้ลงถ่ายน้ำมื้อนี้เพราะว่าเฮาหว่านเมื่อวานนี่ พอดีแล้วเลยกับอัน ยันฝนตกลงมาวานนี่จนบุกจนค่ำจนมืด
มื้อนี้คือว่าแดดเนาะมื้อนี้เนาะ
แดดก็สิแบบลมๆบดๆอยู่ได้เหรอเนาะ
แต่ว่าก็ยังบ่แน่บ่นอน
บรรยากาศก็จักสิได้ได้ได้พี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่ทางงานพุ่นนะทางทางออกพุ่น
บ่
น้ำเต็มอยู่อ๋อแต่เมื่อวานนี่มืดมาแต่พุ่นบ่ได้ตก
พอจากว่ามืดครึ้มอยู่เนาะ
ทางเฮาเนาะ ตกแต่ทางเพิ่นพุ่น อืมบ่ลูกไปนอนไปใส่เจ้าไปป้าไปเบิ่งน้องจอยกันเด้อ
โอ้ยกำลังกล่อมนอนอยู่
เนาะ ไปใส่ไปชองมึงอันซื้อกาแฟมาฝากแล้วพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งก่อน อืมเบิ่งหากุ๊บหากลับก่อน ไป อันพอดีทางพอยเตอร์เพิ่นมื้อเช้านี่แมงเตอร์ ไป ส่งลูกรถเพิ่นว่าสิเฮ็ดอันนี้ถ้าบาดมาก่อนเด้อสิมาเฮ็ดซอยว่ะ จักเพิ่นเฮ็ดดีใดเด้อมาเบิ่งก่อนเนาะทางหลังบ้านพี่เด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าสิเทพื้นเนาะเทพื้นเฮือนครัว ห้องครัวนี่แหละ เราเฮ็ดได้บ่ เออเปิดน้ำบ่น้ำไหลอยู่บ่นี่ น้ำก็บ่ค่อยแห้งพี่น้องเอ้ยเปิดสี่ห้าเทื่อก็ยังบ่เต็มแอ่ง โอ้ย เบิดไวใช่ เปิดมาส่ง หินแห่เมื่อวานนี่เนาะ หากอาปูนมาเมื่อเช้านี่ ก็เลยเพิ่นว่าเพิ่นเทถาแล้วแต่บ่ดื้อได้ใด โอ้ยเกี่ยวมาได้แล้วนะ มายังคือเก่าอ่ะดิ เมื่อเช้านี่เพิ่น
เก่าแล้วเนาะ
อันเตรียมเคลียร์พื้นที่พี่น้องเลยเนี่ย
เดี๋ยวเฮ็ดแต่สีนั่นเลย
บัดมาสิคนซอยเด้อว่ะ เทเองเฮาเองเนาะเฮาบ่ได้มีเวียกช่วงนี้ก็ ให้หน้าก็ยังบ่ได้ลำดอกพี่น้องเอ้ยพุ่น หากะวานกะ กับว่านข้าวไว้มื้อวานนี่พอดีว่านแล้วเลยเนาะ ว่านปลาไว้สามให้นึงดอกบ่ได้ว่านหลาย มื้อนี้ก็เห็นมันแดดดีแน่ก็เลยมาเทพื้นอ่ะถ้าอ่ะซื้อกาแฟมาฝาก
สบายดี
โอ้ย
ขอบใจ
กินก่อนกินข้าวกินน้ำได้
กินเลย
มาซะกินแล้วก็ลงมือ ใช่เกือบบูบบ่ได้มีบ่ให้ข่อยใช้น้ำบ่ได้ให้ใช้บ่ คนอยู่นอกพี่บ่
เจ้าถามไม่กวด ไปมันดังคือ
เออเอาให้ได้กระบอกได้เฮ้ย ได้แต่ช่วยคือได้บ่ได้เอากุ๊บก็ได้เนาะมันห่มอยู่เนาะ
โอ้
ห่มเด้อลมเย็นๆพี่น้องเอ้ย เทแล้วก็อันอามีเฮ็ดเตียงเด้อพอเด้อมานั่งอยู่ทางนี้ นั่งอยู่ทางหลังบ้านนี่ให้หลานมานอนอยู่นี่เย็นจ้อยได้นี่น่ะลมซับ หลานน้อยเพิ่นก็แอบซ้ำพี่น้องเอ้ยบ่สำบายบ่ดูได้ใด
เดี๋ยวนอนทางเยอะ
เออเตียงมานอนนี่ได้นี่ ลมเย็นในห้วย อ่ะกำลังสิเริ่มเทพื้นก้อนบัดนี้เนาะ เพื่อเฮ็ดอัน
ย่านน้ำ
น้ำบ่พออีดีเด้อน้ำฮะ
เข็ม
จะเปิดไว้อยู่บ่
เปิดได้น้ำมันน้ำของคอย
เปิดก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยมึงแน่
บ่ได้เปิดนี่ใช้น้ำเดียว
จักสิเฮ็ดอีใดเนาะกับน้ำนี่ว่าแล้วกะอืม
เป็นช่วงมากู้
ใช่น่ะขอยเอาไว้เนี่ยมันใช่นะซะ มีสองอันนะ อ่ะตั้งกล้องไว้ก่อนพี่น้องเลยเนาะไปซอยพอยเตอร์เพิ่นก่อน ซอยได้ซ้ำอันนั้นได้พี่น้องเลย ซอยได้ซ้ำที่เฮ็ดหั่นแหล้วเบิ่งเฮ็ดที่ได้
เออได้แล้ว
ใช่เห็นเจ้ากันทางนี้
ยกมาใส่ทำก็ได้ได้ทั้งหมด
พ่อบอกเลย
โอ้โหหน้ น้ำบ่พอ มันเกิด
น้ำก็บ่พอ
น้ำพอเนี่ยมันกินดีเยอะเยอะไปเลย
ไปเด้อ ดีบ่
มาหาปูนลงเนี่ย มาปูนลง
ออกพุ่นบ่
เขามา ตั้งมาใหม่
เดี๋ยวเด้อ ไปเทเทละขันพี่น้องมัน มันช่วงมันสิเทบ่ได้มันสิแข็งเนาะ
เดี๋ยวมันเป็นพัน
เทบ่ทันมัน เอาไปเทเทละหน่อยนะ โอ้ยังบ่ได้เลย
น้ำปูน น้ำปูนนะ
บางโพดจ้ะ
น้ำมัน
มันบางโพดจ้ะ อยากจะต้อง
ตั้งชื่อว่า อะไรเนี่ยตั้งให้กิน เจ็ดโล
ไป
ไปใส่สองตาม
ไปไป
เอาอันกดแล้วกันเดี๋ยวให้ กด
ไม่บ่
นี่นี่นี่กินขวด
กดเต็มเลยบ่
เออ เรามันสมัครกัน
อย่ามันแข็งดิ
นั่นนี่ พ่อกับขวดมั้ง
เอาเอา เต็มแล้ว ได้ผล
ขวดว่า
ไม่ได้ผลอ่ะเห็นไหม มีเที่ยงกัน ถ้าเปิดขวดแล้วกันนะ ขวดให้
ยากเนาะ
ยาวผลก่อนนะนะ จะชอบตัวอะไร ตัวหน่อยไง โอ้หอนเลย เบิ่งคือลมอยู่บัดเฮาเฮ็ดเวียกเอาครับ
เหียมันข้างใน
ตาเพิ่นบ่ได้งอแงปานใดได้เช้านี่เพราะว่า แม่บอกว่ามื้อแลงมาเบิ่งเด้ออีพ่อเฮ็ดหยังนี่ว่ะพ่อเฮ็ดเฮือนงามให้ว่ะ แค่แค่เพิ่นมามื้อแลงให้มันแล้วเด้อล่ะว่ะ เรียกอะไรจ้ะ
ละเอียดมาให้
เออ
เออ
เอารายละเอียดมาให้ได้
เอาอันนั้นน้ำยาพ่อเลย ไปทางสิส่งให้เพิ่น
เออ
เอาไปลงมา
ทั้งกว้างบานใหญ่
เจะเขียนจะหันอยู่บ่
นี่
มันจะเขียนจะบอก
เออเขียน
เออยันว่าเขียนจะหันแค่ไหนดอก
เออยังได้
ทั้งกว้างแปด แปดแปดสิบสอง แปดสิบสอง ทั้งเงา ร้อย
พอมาอันนั้นเพิ่น
ร้อยเก้าสิบสอง บานหน้าต่าง
บานประตู วัด ที่เพิ่นนะ
ร้อยเป็นร้อย
คือได้ด้วยระบบ
บ้านนอก สิบ อ่า ทำไงสามารถ
ว่าพอ อีกอะไรเนี่ย มันปวดมากติดเหตุถ้าปวดมาก
พ่อเพิ่นเอารายละเอียดมันบาน ประตูกุฏิมาให้บาจารย์เพิ่นพี่น้องเลยเนาะ มีทางผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเข้ามาบ่ ปวดได้ถักอยู่บ่
เออมันมันก็เกิดง่ายไปเรื่อง
อืม เฮ็ดได้จ้ะ นั่นแหละ
ปว ยาก น่าเสียดี ได้
เออ วางแต่ไก่แล้วเนาะ ไก่ถึงนี่ เป็นแล้วกันยังมาขังไว้ได้ โอ้น้ำหัวแล้ว
ถามว่า ถามหัวบ่ อันนี้
โอ้ยที่เดียวกันนะ ชอบว่าหนังไหม ชอบว่า
ต้นนี้ค่ายใช่ ใช้ส่วนนั่นน่ะ ผู้บอก ผู้ง่ายถามว่า จะปูทำยังไง
ใช่ป่ะใช่ ได้แต่ไม่เป็นไร ได้อยู่นะ กดน้ำอยู่เลยได้ แข็งไว้ครับ น้ำถูกป่ะเหรอ เอาว่าน้ำป่ะ ฮะ พอป่ะ แข็งกันเด้ ไว้อยู่ที่ไหนไปน้ำกับท่าน สีดำปะ ฮ้อนฮ้อน ไว้ช่ำ แข็งน้ำเลย อ่ะ ยัง <laughs> เออ ทางคุณ <laughs> กินรอดกินก้อนกินก้อนก็ชิได้อะไรนี่ทางนั้นก็เอิ้นกินข้าวนอนนะบ่ เออกินก้อนกินก้อน ไอ้อ่อนเอิ้นกินข้าวเลยแล้วนี่ก้อนที่น่ะใกล้ชิได้เลยนี่พี่น้องเอ้ยทางนี้แล้วแล้วเนาะ ให้งามคือสร้างเฮ็ดกับบ่งามปานใดแล้วเนาะ แต่ซ้ำนี่แหละ พอตูดตีดไปอยู่ พอเกี้ยงกล้วยเติบอยู่ดอกซ้ำนี่กะ ได้ประมาณนี้เฮาต้องเทเทื่อละหน่อยพี่น้องเอ้ยถ้าเทหลายแล้วมันสิแข็งแต่นี่ก็ยังแข็งเอาบ่ทันน่ะเนาะ คอยเตอร์เพิ่นกวดน้ำกับบ่ทันมันแข็ง เดี๋ยวได้ยังเหลือแจนี่น้อยนึงพากันไปกินข้าว จักหน่อยผู้ใดสิมาเฮ็ด ตอนแรกได้อีกบ่พอ
ร้อนมาก
เชิง มันมั่งมั่งออกเนาะ นี่มาเฮ็ดอีกทางเชิงของน้ำมาอีกเทื่อละหน่อยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดหลายมันกวดบ่ทันมันนะ ซ้ำนี่เนาะ ได้ดอกแมตรหนึ่ง ความอันนี้มันกะ ความกว้างได้ดอกแมตรหนึ่ง ความยาวกะ ฮอดบ่สามเมตรค่ะ สี่เมตรคุณจังเนาะ ยาวเติบอยู่เฮ็ดแต่ละน้อยเอาพี่น้องเฮ็ดหลายมันสิเมื่อยมันแพ้แห้งเฮา เฮ็ดแต่ละขั้นตอนไปเนาะ ไปช่วยพ่อไอเตอร์ ไปซะ น้องเตอร์ก็จบคลิปไปก่อนเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อกับแม่เด้อที่ซื้อปูนซื้อหินแห่มาให้เทพื้นพี่น้องเทพื้นเฮือนครัวเนาะ เพื่อ ถ้าลมฝนตกมาจะได้ทำความสะอาดง่ายเพิ่นว่าเนาะขอบคุณขอบใจขอบบุญขอบคุณพ่อกับแม่หลายๆ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อเนาะ เดินทางไปทางใดก็ให้ตลอดปลอดภัยให้อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเป็นโฮมโพโฮมไส้ให้ลูกให้หลานตลอดไปเนาะขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อแม่เด้อพ่อเด้อเนาะ ไปสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวสิมา ถ่ายอัปเดตให้ป้าลุงเบิ่งอีก แต่คลิปนี้แล้วนี่ก็สิพากันไปกินข้าวก่อนพี่น้องเลยเมื่อยเด้อพักผ่อนก่อนตอนฟังเบิ่งตอนแลงสิพากันนำมาเอาอีกแถวหนึงค่ำมื้ออื่นเฮ็ดใหม่อีกเนาะ
เอาตัวน้อยนี่กวดมาเลยก็ดีเฮ้ยนั่นแหละ
เนาะ ตัว
กวดที่ไหน
ตัวใหญ่มันกวดยากมันยาวโพดเนาะ อืม เพราะฉะนั้นรับคลิปนี้ไปได้สบายดีเด้อวัดสุขทุกคนเนาะดีมีแฮงพี่น้องเลย